ข่าวด่วนจากท่านอนุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ เมื่อวานนี้นะครับ 11 เมษายน 2565 ท่านอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นประธาน ในการประชุม คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับซึ่ง สาระสำคัญนะครับในการประชุมครั้งนี้นะครับ คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับโดยคณะกรรมการด้านวิชาการนะครับมีมติเห็นชอบให้ลดวันกักตัวนะครับ จากเดิม กักตัว7วันและสังเกตอาการ3วันรวม10วันนะครับให้ลดลง เหลือกักตัว5วันครับและก็สังเกตอาการ5วัน นะครับซึ่ง มติ คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติเห็นชอบแล้วนะครับและรอเสนอสบคต่อไปนะครับว่าจะอนุมัติ เป็นดำเนินการวันไหนนะครับซึ่งคาดว่าจะเป็นหลังสงกรานต์นะครับจึงแจ้งอสสอสมทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับว่า ตอนนี้สถานการณ์โควิด -19 ก็ระบาดมากยิ่งขึ้นดังนั้น พี่น้องจะต้องรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้กลุ่ม 608 และก็กลุ่มเด็กนะครับ มารับวัคซีนนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม 608 ให้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับและก็ลูกหลานที่จะกลับบ้านจะต้องตรวจ ATK ก่อนเข้าบ้านนะครับ แล้วก็ลดระยะห่างนะครับลดเวลาในการสัมผัสนะครับงดเว้นในการรับประทานอาหารร่วมกันนะครับก็คือเว้นระยะห่างล้างมือสวมหน้ากากอนามัยนั่นเองนะครับจึงแจ้งประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องอสสอสมทราบโดยทั่วกันนะครับเพราะว่าสถานการณ์โควิด -19 ยังไม่น่าไว้วางใจ ยอดผู้เสียชีวิตก็เพิ่มขึ้นนะครับตอนนี้เกินหลักร้อยไปแล้วนะครับดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับเราเป็นผู้นำทางด้านสาธารณสุขนะครับก็จะต้องประชาสัมพันธ์และก็ปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับมติคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะครับ โดยคณะทำงานด้านวิชาการนะครับมีมติเห็นชอบให้ลดวันกักตัวนะครับจาก7วันสังเกตอาการ3วันเหลือกักตัว5วันและสังเกตอาการ5วันนะครับ และก็มีมติให้เสนอ สบคต่อไปนะครับเพื่อกำหนดวันที่จะประกาศใช้ต่อไปนะครับเดี๋ยวประกาศใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวหมอชาติจะมาแจ้งพี่น้องอสสอสมทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook หมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ